สวัสดีครับ อยู่กับพ่อนายนะครับ กับเกม Roblox วันนี้พ่อนายจะเล่น map ไฟแดงไฟเขียวนะครับนะ ไปกันเลยนะ red light green light ครั้งแรกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เสียง ยี่สิบเจ็ด อุ้ยอีกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเล่นยังไงอะ teleport ไปไหน ขออนุญาตปิดตารางชื่อก่อนนะครับ มีใครเคยเล่นไหมครับ เขาเล่นยังไงอะครับผม รอผู้เล่น เอาเหมือนเราจะตื่นมาในที่นอนนะ อ๋อ คล้ายๆโกโกวาโกซึเกมิซึคิระนายเลือกวิ่งนะ อันที่สามนะเพราะนายเลือกสามใช่ไหมแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเพื่อนๆเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> โดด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 อ่าไปไหนกันนะยินดีต้อนรับสู่ไฟแดงไฟเขียว ฉันเป็นเจ้าภาพของเกมหกที่คุณกำลังจะเล่นฟันแมนโอเค ไปจ้า อ่า the person who survive all six game with be เอ่อไป take it นิโมเนตเอ่อโอเค ไป รอครับผม ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยด้วยนะ ไปทางไหนครับผม รอ ไป เข้าสู่เกมแรก ไป ตามลูกศรไป โห เพื่อนเพื่อนเล่นเยอะจังเลยอ่ะ น้องชีวาน่าจะชอบนะแบบนี้ คิดถึงน้องชีวาจังเลย น้องชีวาไปโรงเรียนนะครับ อะไรอ่ะ เหมือนเราเข้ามาแอบในห้องสักอย่าง สิบเก้า สิบแปด โอเค รอเวลานับถอยหลัง ถึงถึง รอก่อนนะครับนะ รอสักครู่นะ เพื่อนๆก็กำลังตามเข้ามากันนะครับ ประมาณว่าไฟแดงให้หยุด ไฟเขียวให้ไปได้ประมาณนี้นะครับนะ สามนาที ประมาณนี้อ๋อ
Today we will be playing red light, green light. When it says green light, you can walk. When it says red light, stop. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the three minute timer to win.
โอ้ โอ้โห เพื่อนเยอะเลยอย่ามาบังกันสิเพื่อน
Green light. Red light.
เฮ้ย อ่า เฮ้ยโดนยิง เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีไหม ไม่มี โอ้เก่งเก่ง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไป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  ฮึบเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยคนนั้นโดนจะถึงแล้วอ่ะ โดนยิง อ่า เฮ้ยพระนายผ่าน พระนายผ่านมาเร็ว คนนั้นกลัวคนนั้นกลัว ในคนนี้เนี่ย มากาเก้าเก้าอ่ะ มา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 ถึงแล้วถึงแล้ว เหลือหนึ่งคน เหลือหนึ่งคน มา ทำไมเขาไม่วิ่งมา ทำไมเขาไม่วิ่งมา เราอยู่อันนี้เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นต้นไม้ได้เฮ้ย ไปดูเขาบนต้นไม้ดีกว่า <laughs> ขึ้นต้นไม้ก็ได้อ่ะ นี่เขาไม่มา นั่นคนนั้นน่ะ วิ่งแล้ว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 จะถึงแล้วมาเลย <laughs> เขากลัว เออ เขากลัวแล้วเขาเลยไม่กล้ามานะ เขามา เย้ ผ่านหมดแล้วนี่ คนนี้คนนี้ถือปืนถือปืนด้วย โอ้โห แล้วคนนี้โอ้โหปืนด้วย โอ้โห ผ่านแล้วจ้า ยังไงต่อจ๊ะ เวลาหายไปแล้ว รอสักครู่นะ น่าจะต้องรอสักครู่ นั่น ไปไหนอีกเนาะ ไฟดับ วิ่ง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  ไหนดูชื่อเราสิ เขาเป็นชื่อหรือเป็นหมายเลข เข้าสู่เกมที่สอง ไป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 ตามลูกศรไป อืม พึบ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  เกมแรกเราผ่านมาได้นะ หลบหลบในห้องมืดก่อนเฮ้ย ห้องนี้ไม่ใช่ห้องมืด ไม่ได้ทำอะไร เฮ้ย เราไปอยู่กับที่มีเพื่อนดีกว่า มามาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันเพื่อน มาอยู่ด้วยกันเร็ว มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันห้องนี้เหมือนมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ เลือกรูปร่างของคุณ เลือกรูปร่างของคุณ เลือกยังไงอ่ะ นี่ไงเลือกรูปร่างของคุณ นี่เราอยู่ นี่คนนั้นจะมา นี่ เลือกรูปร่างของคุณ เหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะ อันนี้เป็นลูกศรตรงไปนะของเราลูกศรตรงไปนะ ลูกศรสีเหลืองนะของเรานะ อุ้ย ขนลุกขนลุก
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it. Breaking your cookie will get you eliminated.
อะไร อ่ะ
Finish your cookie within the timer to continue.
ติดตามคุกกี้ของคุณอย่างระมัดระวัง อะไรเนาะ อืม เหมือนได้ไหมได้ใช่ไหม <laughs> ของพนายได้ใช่ไหม เฮ้ย ผมได้แล้วนะ เฮ้ย รอดูเพื่อนๆจะได้กันหรือเปล่า ทำไมเพื่อนน้อยลงมากอ่ะ เพื่อนๆน้อยลงมาก เหลือน้อยมากเลยอ่ะ ผ่าน วิ่ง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  เหลือกี่คนเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือแปดคน เหลือแปดคนนะ สู่เกมที่สามไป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  ไปเพื่อนๆ ไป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  มีให้ลุ้นเรื่อยๆนะเฮ้ย เอามืดอีกแล้ว กองหน้า ของเราอยู่นู่น แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ให้ทำอะไรอ่ะ <coughs> ให้ทำอะไรอ่ะให้กดอะไร คลิกแถบเพื่อดึง เฮ้ย เออ อะไรอ่ะ นี่ เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สองหนึ่ง รวย เขาดึงยังไงอ่ะเมื่อกี้เราก็กดสีเขียวนะ โอ้โห โอ้โหเพื่อนเพื่อนกำลังดึงสู้กัน แน่เลยอ่ะ ดึงสู้กับฝั่งนู้นแน่เลยอ่ะไอ้ ตกแน่ เรียบร้อยคนนี้ชนะ อืม โอ้โห แสดงว่า เราจบแล้ว ใช่ไหม โอ้โห ได้แต่ดูเพื่อนเล่นเลยทีนี้ จบเลย แพ้ไปเลย โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เออ ถ้า เดี๋ยวรอน้องชีวากลับมา เดี๋ยวจะลองเล่นกับน้องชีวาดูนะครับ ว่ามันต้องเล่นยังไง ไปยังไง เอ่อ ต้องทำภารกิจแบบไหนนะครับนะ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อนายกับน้องชีวาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อนายและน้องชีวาช่อง Cheeva Channel ด้วยนะครับนะ แล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆ คลิปต่างๆในช่อง Cheeva Channel ได้นะครับนะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ